โอเคไป
ค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะวรรคะใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
วรรคะคะเหมือนอะไรเลยคะผู้หญิงพูดเนอะ
อืม อืมเหมือนกัน
คะคะในภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น
อืม
มาเลยค่ะวรรคะมีตัวอะไรบ้างคะ
มี คาคิคุเกโค
อ่าอีกครั้งไหมคะ
คา คิคุเกโค
อ่าคะคิคุเคโคนะคะทุกคนลองดูมา เราไปเริ่มกันเลยตัวแรก
ครับผม
นะคะ ตัวนี้ค่ะ
ทุ
แน่ตัวนี้คืออะไรนะคะ
ทัวคะ
อ่าตัวคะ นะคะตัวคะ
ครับผม ออกเสียงว่าคะ
ถ้า อ่าออกเสียงว่าคะค่ะทุกคนตัวนี้คุ้นๆเลยไหมคะ
คะ ใช่ครับ คะ
คุ้นๆกับฮิรากานะไหมใกล้เคียงเลยนะคะแต่แค่ตัวนี้จะอะไรกว่าคะเป็นเหลี่ยมกว่านั่นคืออะไรคะขีดมาเลยขีดอย่างนี้เนาะแล้วก็หักแล้วก็ต่อมาคือลงมาแบบนี้นะคะตัวนี้คืออ่านว่าคะค่ะ
อืม อืม คะใช่ครับอืมคะ
นะ คะแอบทุกคนลองดูนะคะคะมีสองเส้นนะ ต่อไปค่ะตัวต่อไปคืออะไรคะ
คิ
อ่าคิ ออกเสียงว่า
อ่านว่าคิ
คินะคะ
คิใช่ครับ
คิ อ่า
คิ
คิเนาะลองดูค่ะเขียนแบบนี้ค่ะ จึงนะคะคืออะไรจริงๆคล้ายๆคิคิราเลยนะแต่ว่าอันนี้แค่ตรงๆนะคะขีดไปหนึ่งสองและสุดท้ายเฉียงมาค่ะ
อืม อืม
สามอ่านคินั่นเองค่ะ
คิ ใช่ครับ
คิ นะคะได้ไหมคะคิแล้วค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปเอ่อคุครับ
อ่าคุ
คุ
คุนะคะ
คุ
คุนะคะ
ครับผม
ลองพูดนะคะทุกคนก่อนเขียน <laughs> คุนะคะ
คุ
อ่าคุนะคะ
คุอืม
อ่าวิธีเขียนแบบนี้เลยค่ะ
คุ
นะคะ
คุ
มีสองเส้นเห็นไหมขีดมาก่อนนะคะ
คุคุ
แล้วก็อยากมาอย่างนี้ค่ะอันนี้อ่านว่าคุค่ะ
คุใช่ครับ
น่ นะคะคุนั่นเองถ้าตอนนี้ทุกคนมีเวลาก็เขียนไปด้วยนะคะจะได้จำได้นะ
อืม
อ่าคุถูกไหมอ่าแบบนี้นะคะอ่า อันนี้คุค่ะตัวต่อไปเลยดีกว่าค่ะตัวอะไรคะ
ตัวต่อไป เคครับผม
อ่าเคค่ะ
เค
เค จริงๆเคนี่ก็คล้ายๆคุนะทุกคน
อืมใช่ใช่ใกล้ๆกัน
อ่าแต่วิธีเขียนไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ดูจากตรงไหนอ่าดูวิธีเขียนก่อนค่ะจึง นี่นะคะวิธีเขียนแบบนี้นะ อ่าทุกคนรู้สึกคล้ายเนอะแต่ต่างกันที่อะไรคะเส้นที่หนึ่งขีดอย่างนี้เนาะ แล้วอันนี้ขีดไปก่อนค่ะเส้นที่สองแล้วสุดท้ายเส้นที่สามแบบนี้ดังนั้นตัวเคนะคะมีติ่งเนาะเห็นไหมเขาจะมีติ่งนะคะ อ่านเป็นเคค่ะ
เคใช่ครับ
เคนะคะเค
เค ใช่ เค
เค อืมนะคะได้ไหมสุดท้ายเลยค่ะตัวอะไรคะ
โค
อืมโค โค
โคใช่ครับ
นะคะ อ่านว่า
โค
โคค่ะ
อืม
อันนี้ก็จริงๆก็ง่ายนะคะ เขียนไปแค่นี้เลย เห็นไหม ขีดตรงมา แล้วก็สุดท้ายขีดตรงนี้นะคะมีสองเส้นเนาะ
อืม
โคค่ะ
โค
แบบนี้โค นั่นเอง ทั้งหมดก็กลายเป็นอะไรคะ คะ
คาคิคุเคโค
อ่า คะ คิ คุ เค โค ตามนี้เลยค่ะทุกคน ได้ไหม ไม่ยากเนาะ ลอง test กันเลยดีกว่าค่ะ สุดท้ายแล้ว test นะคะ เราจะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบไม่เรียงนะทุกคน แล้วทุกคนลองดูค่ะ ว่าตอบได้ไหม เป็นตัวอะไร โอเค งั้นเริ่มเลยค่ะ ตัวที่หนึ่ง
ตุ๊บ
อืม ตัวอะไรคะทุกคน
อืม
อืม อ่า มีคนตอบแล้วค่ะ คุ นั่นเองค่ะ
อ่านว่าคุครับผม
อ่า อ่านว่า คุ ค่ะทุกคน
คุ
คุ นะคะ
คุ
อ่า คุนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อืม
อ่า งั้นเราตัวต่อไปเอาคล้ายๆกันเลยดีไหมคะ
โอเค
ตัวข้างๆกันเลยค่ะทุกคน ตึ้ง
ชุบชุบ
ตัวนี้ อ่า คล้ายๆคุเลยทุกคน
เค
อ่า เค นั่นเองค่ะ
อ่านว่าเคครับผม
เค อืม อ่านว่าเคค่ะ
เค
ต่างกันแค่ตรงไหนคะ มีติ่งเนาะ มีติ่ง
อืม
นะคะ อันนี้เคค่ะ
เค
อืม อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สาม
ครับไปทุบ
อืม ตัวอะไรคะ
อืม คิ
อ่า
อืมใช่คิครับผม
มีคนตอบแล้วค่ะ คิ นะคะ คิ นั่นเอง
คิ
ได้ไหมอันนี้ก็จะเหมือนเสา
ใช่ครับ
เสาอากาศไหมคะ เวลาเราวาดเนาะวาดรูปภาพนะคะ
อืม
คิ เนาะอ่ะ
คิ อืม
ต่อไปค่ะ ตัวที่สี่
ไปฮึด
อะไรเอ่ย ตัวนี้
คะ
อ่า
อืม
คะ นั่นเองค่ะ
ครับอ่านว่าครับอืม
อีกครั้งได้ไหมคะ
ครับ
คะ นะคะ เหมือนผู้หญิงคะเนาะ เออ อ่านว่าคะนะคะทุกคน
อืม
อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายค่ะ ของวรรคเลยเหมือนกันเนาะ ตัวอะไรคะตัวนี้
โค
น่า มีคนตอบแล้ว โคค่ะ
โคครับ
โค นั่นเอง
อืม
ได้นะ
โค
ทางนั้นรวมนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ลองดูนะคะ เขียนแล้วก็จำแล้วก็อ่านตามนะคะ อ่ะ แล้วยังไงเราไปวรรคต่อไปเลยดีไหมคะ
โอเค
ค่ะ go
ครับ